คุณ ห่อข้าวให้หน่อยสิไปยิงปลา
อุ้ยคือให้ห่อข้าวจะไปหมดมื้อเลยเหรอ
ไปเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ฝนตกบักแฮงนึงมื้อคืนนี่ปลาห้าวน้ำแท้ๆ
เออเออเออเดี๋ยวแต่งใส่ย่ามไว้ให้
เออฟ้าวเลยเด้อฟ้าวเลยเด้อไปเลยเด้อนี่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านเด้อครับผม ครัวปลาแดกมื้อนี้ก็พาพี่น้องมา เลาะยิงปลาอยู่เขื่อนห้วยพุงอีกคือเก่าล่ะครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่ฝนตกบักแฮงเลยครับพี่น้องตกเบิดคืนดีกว่ามื้อนี้น้ำเขื่อนขึ้นบักหลายนึงครับพี่น้อง ผมเลยว่าสิพา มาเลาะเบิ่งอยู่ หมายน้ำตกโซดานี่แหละครับพี่น้อง เสียงซ่าๆที่ได้ยินอยู่นี่คือเสียงน้ำตกเด้อครับพี่น้อง อู้ ขี้เหงื่อลงมาเต็มเลยครับพี่น้อง เต็มปิดหน้าน้ำเบิดเลย แบบนี้ต้องเปลี่ยนแผนครับพี่น้อง ตอนแรกผมว่าสิมา นั่งจอบอยู่หม่องไอ้น้ำไหลลงนี่ครับพี่น้องน้ำตกไหลลงนี่เพียปลามา เล่นน้ำใหม่ <laughs> แต่ว่าขี้เหงื่อมันลงมาปกเต็มเบิดเลย บ่มีปองจอบแท้ครับพี่น้อง ต้องลองย่างเลาะหาจอบน้ำปลาขี้เหงื่อนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพา ขึ้นไปจอบอยู่ ก้อนหินก้อนนั้นครับพี่น้องมันจะเป็นป่าเพียบักลายเขามาเล่นน้ำปลาขี้เหงื่อไปครับพี่น้อง ผมเห็นบักลายมันวนเข้าไปในป่าขี้เหงื่อนี่ครับพี่น้อง อาจจะประมาณโลกว่าๆนี่ล่ะ ขึ้นมาเป็นพ่อโตรถครับพี่น้อง มาเดี๋ยวซ้อมเบิ่งเพิ่นวนออกมาแล้วครับพี่น้องบัดนี้ เห็นโตแล้วครับพี่น้อง ดำคืออยู่เด้อ โอ้มันหันหน้าใส่ เดี๋ยวรอจังหวะเพิ่นหันหลังดีกว่าครับพี่น้อง วนอยู่ในป่านี่แหละครับพี่น้องป่าขี้เหงื่อนี่แหละ บ่ได้หันหน้าใส่ ย่านบ่ถึก จังไดจังได จังไดอุ้ยโดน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 ครับพี่น้องผมว่าบ่โดนปล่อยก่อนเด้อปล่อยก่อนเด้อ ดึงกลับเลย อุ้ย อุ้ย หลุดแล้วครับพี่น้อง โอ้ยถือบ่กามถือบ่กาม คิดไว้อยู่คิดไว้อยู่ เฮ้ย น่าจะถึงจะเฉียดครับพี่น้อง มันอยู่น้ำลึกๆอู้ยใจห้อนโพด โอ้ย แม้แต่เก็ดก็บ่ได้ครับพี่น้องโอ้พลาดแล้วล่ะครับพี่น้องยกแรก แหกบ่หมานซ้ำ เดี๋ยวนั่งถ่าซ้อมมึงกันไหมครับพี่น้องเพียมีตัวใหม่เข้ามาอีก ถ้าบ่เข้ามาก็จังย่างเลาะไปหาไม้ใหม่อีกครับพี่น้องมา ผมว่าผมเห็นบักลายแหละครับพี่น้องแวบเข้าไปแวบหนึ่ง แต่ว่า ขี้เหงื่อมันหลายครับพี่น้องมันเข้าไปก็เห็นตัวมันแวบๆต้องรอให้มันขึ้นแถวปองขี้เหงื่อนี่เฮาจังสิมีโอกาสยิง ผมว่าสิ ลองหาย่างเบิ่งหม้องใหม่ดอกครับพี่น้องหม้องนี้ บ่ได้เปรียบ ไปครับพี่น้องหาเลาะเบิ่งหม้องใหม่ก่อนถ้าแม่นบ่มีหม้องจอบก็จังแวะเข้ามาเบิ่งใหม่ไป ผมว่าสิพามาจอบอยู่แง่นี่ครับพี่น้อง แต่เก่าน้ำขึ้นใหม่นี่แง่นี่ปลาเขาดีอยู่เด้ บ่ว่าแต่ปลาล่ะครับพี่น้อง คนก็เขาดีแง่พี่ <laughs> มีขวดน้ำ ร่องรอย การนั่งซุ่มครับพี่น้องพุ่นน่ะ มีตัดงาใหม่ออกพร้อมเด้อ <laughs> มา เดี๋ยวมานั่งซ่อมเมืองน้ำกันดีกว่าครับพี่น้อง เข้ามาแล้วครับพี่น้อง บักลายเด้อ พุ่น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 อยู่แจพุ่น ใจเย็นครับพี่น้องรอบนี้ โอ้ย ตื่นเต้นหลาย เอาติดเอาขัดเลยครับพี่น้องนี่เข้ามาใกล้ๆแล้ว แต่ว่ามันอยู่น้ำลึกๆอยู่ครับพี่น้อง รอมันขึ้นใกล้ๆผิวน้ำก่อน จังหวะดีๆก่อนเด้อ โอ้ตื่นเต้นอยู่ ลองวัดดวงเบิ่งครับพี่น้อง จังไดอุ้ยโดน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 อุ้ยโดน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 นี่ครับพี่น้องโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่อย่าพันดิอย่าของดิอย่าของดิ อุ้ย ของแล้วครับพี่น้อง อู้น้ำเลิกอยู่เด้อ อุ้ย อยู่อยู่อยู่ อย่าของอย่าของมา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  ตัวบ่ปานใดดอกครับพี่น้อง น่าจะประมาณ2 โลนี่ละยังอยู่อยู่ยังอยู่อยู่ อย่าของเลิกเถอะ มันสิได้เปียก เฮ้ย โอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นครับพี่น้อง แต่ตัวใหญ่นี่ผมบ่กล้าดึงแบบนี้นะครับพี่น้อง อันนี้ตัวบ่ใหญ่ปานใด ก็เลยกล้าดึง เฮ้ยเข้ามาได้แล้วเข้ามาได้แล้ว เดี๋ยว เขามาอยู่เขามาอยู่บ่ของดอกบ่ของดอกเอ้าบ่ได้เปียกดอกครับพี่น้อง นี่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 อยู่ใกล้นี่ ประมาณโลกว่าๆนี่แหละครับพี่น้อง บ่ถึง2 โลจ้อย ไปเดี๋ยวลงไปเอาข้างล่างหมดแล้วครับพี่น้อง ลงมาใกล้ๆแล้วก็ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวสิจับเอาฟังนี่ ดึงเพิ่นมาเลยครับพี่น้องนี่โอ้ เข่าคอต่อพอดีแล้วครับพี่น้องโอ้2 โลอยู่ พีเด้อครับพี่น้องตัวนี้ มันเป็นโลกว่าดอก2 โลอยู่ดอกครับพี่น้อง2 โลนิดๆโอ้หมานครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวผมขอเก็บปลาก่อนครับพี่น้องจะเข้า ตอนนี้น่าจะเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆครับพี่น้อง ผมว่าสิปั่นกินข้าวสวยก่อน บ่รู้ว่าแม่บ้านผม ห่ออีหยังให้เด้อมื้อเช้านี่ มาเบิ่งกันนะ โอ้ ข้าวปั้นหนึ่งแล้วก็แจ่วแล้วก็แหนมครับพี่น้อง มา กินข้าวปลากินหยังก็แซ่บอยู่ดอกเขาเจ้าว่า มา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 ครับพี่น้องวันนี้กินกับสวยนำกันก่อนจังลุยกันต่อ นี่ เฮ้ยคักแน่อยู่ จะแม่นเป็นห่อให้ยิบให้ยอมคัก <laughs> นี่ มันดังไฟบ่ได้ครับพี่น้อง ฟืนมันเปียกเบิดฝนตกบักคักเลยเมื่อคืนนี้ เอ้าพี่ ผ่านที่เราครับพี่น้อง กินน้ำเหี่ยวกินหยังกระแซบ จุดยากันยุงไว้พร้อมเด้อ บ่จุดบ่ได้ครับพี่น้องอยู่บ่ได้แท้เพราะว่าดังไฟบ่ได้ฟืนเปียกเบิด ว่าสิกี้หอยก็กี้บ่ได้ <laughs> ดังไฟบ่ได้ พอมีแห้งไปต่อ สีกเหนียงใส่กับข้าว กินข้าวอิ่มแล้วก็ไปเลาะเบิ่งปลาต่อครับพี่น้อง ผมว่าสิเลาะขึ้นไปทางน้ำตกหม่องเก่าพุ่นละเพื่อหมานอีกรอบค่ำไปลุยกันครับพี่น้อง
ผมว่าผมเห็นบักลายครับพี่น้อง เห็นแต่หางแวบๆเข้าไปในขี้เงี่ยเมื่อกี้นี่ โอ้ย แม่นอีหลีครับพี่น้อง บักลายบักลาย เห็นแต่ดำคือเหลืออยู่ใต้น้ำมันบ่จอดเด้อ เดี๋ยวใจเย็นเด้อ ตื่นเต้นแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวรอจังหวะดีๆครับพี่น้อง เห็นแวบๆอยู่ มันวนอยู่ในขี้เงี่ยนี่แหละครับพี่น้อง ปากดังบ่ได้ เพราะว่ามันอยู่ไกลน้ำครับพี่น้อง ย่านมันได้ยิน ได้ยิงบ่น้อบัดนี้ มันออกไปแล้วบ่ครับพี่น้อง บ่เห็นเลย โอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้ ยังอยู่ยังอยู่
โดนบ่ โดนบ่ โดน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 ครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อปล่อยก่อนปล่อยก่อน บ่รู้ว่าถือจังใดนะครับพี่น้องมันอยู่ใต้น้ำลึกๆพุ่น ย่านหลุดโอ้ยโอ้ยโอ้ยยุบยุบอยู่โอ้ยโอ้ย โอ้ย ฮะ ปะโดอีหยังก็ยังดิ้นบ่แห้งครับพี่น้องโอ้ยผมหลุดเลยบ่ โอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เดี๋ยวเด้อ ปะโดอีหยังก็ยังดิ้นบ่แห้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่น้องสาวมาก่อน ผมเห็นแต่หางแวบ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 ครับพี่น้องผมก็เลยเต่าเลยใต้น้ำลึกๆพุ่นละย่านบ่ได้ยิง เดี๋ยวเด้อ ผมหลุดไปแล้วบ่น้อบัดนี้ โอ้ย่านหลุดแล้วอยู่ครับพี่น้อง มิดซีรีแล้ว โอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอ้หลอนที่เจ้าของหลุดจนหลอนแล้วครับพี่น้อง บ่กล้าดึงแห้ง นี่นี่นี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เห็นตัวแล้วครับพี่น้อง โมเมนบักลายครับพี่น้อง โอ้เห็นแต่ดำคือลือคือลือมันปลานิลใหญ่เหรอครับพี่น้อง โอ้ย มันปลานิลใหญ่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ลูกดอกเขาจังไดเบิ่งก่อน เขาจังไดโอ้สอดสอดบ่เนาะสอดบ่เนาะเดี๋ยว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 ขอซ้ำก่อนครับพี่น้อง ย่านลูกดอกบ่สอด โอ้ โอ้ สอดอยู่ครับพี่น้อง พุ่นน่ะลูกดอกสอดอยู่ เห็นแล้วเห็นแล้ว บ่ซ้ำละสนะ โอ้ สันเอาขึ้นมาเลยครับพี่น้องบ่ซ้ำละเห็นแล้วลูกดอกสอดอยู่ ไปใส่ละ โอ้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อย่าตกน้ำเด้อ ว่ามันสิได้ซ้ำ ตัวนี้มีสองแท้ครับพี่น้อง ลูกดอกยังพับ ไว้ใจได้อยู่ โอ้ย สั่นเตือบๆผมว่ามันบักไล่ครับพี่น้องตอนแรกเดี๋ยวเด้อขอปลด นิ้วก่อน ว่ามันบักไล่ดำคือลือคือลืออยู่ใต้น้ำลึกๆบ่คิดจักมิดว่าเป็นปลานิล เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นไปเบิ่งเทิงหมดแล้วครับพี่น้อง โอ้ พี่ครับพี่น้องตัวนี้ โอ้ย น่าจะประมาณ 2 โลได้อยู่ดอกครับพี่น้องนี่ โอ้ย ว่ามันสิบ่ได้เห็นปลานิลน้ำขึ้นใหม่สิ โอ้ เห็นก็เห็นตัวใหญ่เด้อพี่ครับพี่น้อง หมานจังซี่ก็มันสิกลับเลยล่ะครับพี่น้อง เอาปลาไปอ่างไว้บ้านผมก่อน ไป คุณ ฝนบ่ตกบ่อยู่เนี่ย
ไม่ตกเลยสักเม็ด
โอ้ย แข่งมาจนเปียก นี่ละ มื้อนี้หมานหมานเด้อ หมานแต่บักใหญ่ๆเลย มีปลานิลเจ้าของพร้อม ที่เจ้าของอยากได้นั่น
พอดีเลย
เอา
โอ้ย ไม่บอก
เอาแต่สั่งมาสั่งมึงเนี่ย
น้องมาดูแล้วนะ
บอกแล้วว่าตัวใหญ่ อย่างผู้นี้
มาดู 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 ชั่งทั้งกระสอบเลยปะ
ชั่งมึงก็ทั้งกระสอบก็ได้ แต่ว่า อุ้ย เห็นแล้วตะลึง เดี๋ยวชั่งมึงเบิดกระสอบสองตัวก่อนครับพี่น้อง โอ้ย วางก็บ่ดี เออเด้อ โอ้ บ่เห็นดอก
อ่ะ
โอ้ บ่แม่นดอกนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
บ่แม่นดอก ตาชั่งบ่มาตรฐาน 4 โล 7 แสดงว่าตัวละ 2 โล เอาออกมาชั่งทีละตัวเบิ่งให้เบิ่งเบิ่งแหน่ อยากฮู้ปลานิลนี่ ผมตีไว้ 2 โลครับพี่น้อง
อุ้ย ตัวใหญ่อ่ะ
ตัวใหญ่แล้วพี่ ว่ามันปลาโดตอนแรกอ่ะ อยู่ใต้น้ำลึกๆพุ้นน่ะ น้ำคือลือคือลืออยู่
อ่ะ
ปาบ มึงปลานิลกัน
3 โล ครับพี่น้อง 2
โอ้ 2 โล 7 ครับพี่น้อง ปลานิลตัวนี้ เกือบ 3 โลเด้อ สำพ่อ สมอยู่ สมอยู่ ปลาโด ปลาโดน้อยก็ปลานิลล่ะครับพี่น้อง
คิดว่าปลาช่อน
บ่ ปลาช่อนหยังอิหยังที่สิหลายๆ
เราเห็นแต่ท้อง
ปลาโดนี่น่าสิโลกว่าๆ เกือบ 2 โลล่ะครับพี่น้อง ผมว่า ถึงบ่
โอ้โอ้ มันหงาย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาตั้งดี โล 8 โล 9 นี่ละ
อ่ะ
โอ้ แม่นอีหลีครับพี่น้อง โล 9 ขีด <laughs> โล 9 ขีด โอ้ สุดยอด สุดยอด สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ก่อนล่ะครับพี่น้อง <laughs> เพราะว่ายังบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินดี โตมันใหญ่หลายเนาะ <laughs> ขอนั่งคิดก่อนว่าสิเฮ็ดอิหยังกินครับพี่น้อง <laughs> ไป พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง เฮ้ย ข้ามยังไปเลย
ขโมย
เฮ้ย มึงลักยังไป